กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เสียงแพงเบิดสิคู่สู่โคนเบิดสมองสู่บอนเนาะ หลังจากที่ขึ้นจากนาไฮนาหน้าพี่น้องเอ้ย พาพี่น้องมาส้อนละฮวก กินเที่ยง โอ้ยมือส้อนละฮวกเฮาก็ดี ลากแง่งไปบ่เฮ้ยมือส้อนละฮวก ฮะ เอ้ยเก่งอีหลีเฮ้ย
ปล่อยไปบ่อนั่นนะ
<laughs> เออโอ้ยไว้มันสิไปเบิดเลยฮะ ไป ไปเร็วมันสิไปเบิดเลยฮะ เด็กขยันพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด็กขยันส้อนละฮวก ชงก็สิรุดก้นเลยฮะอุ้ย ไอ้ยักโตหำ ไอ้ยักโต ไปไว้ พูดแลนมันทันพุ่น หมอวินให้นะ คือห่าวแท้หมอวินเอ้า เอ้า โอ้ ไปเบิดแล้วบ่จักปลาน่ะ
เอาจับปลาจับจับ
ได้บาทจักโต
จะลงหนักด้วย
ฮะ
ออกไปมันไต่กู ให้ระเบิดมาเนี่ย
บ่เอาคืนโปรดสิทาเบิ่งบาทเดียว
เอาขึ้นบัดเดียวให้
คืนบาทเดียวหนักบ่ห้ำหนักบ่
นักกันแล้ว
หนักอยู่
ทั้งเมื่อยน้ำ
ทั้งเมื่อยน้ำ ทั้งหนักทั้งเมื่อยว่าซั่น อืมกดแชร์ให้หน่อยพี่น้องเอ้ย กดแชร์ให้หน่อยเด็กน้อยขยันนี่ หาอยู่หากินนี่
เมื่อยเนาะ เฮลลี่น่ะจะบ้า
อืม
จะบ้าคนเดียวบักลี่
สบายคนเดียวเธอนาก็เปลี่ยนหม้อนั่นลาก เนาะ <laughs> ลากแงงได้บ่ตัวน่ะ ฮะ
ได้
ได้
ได้นะ
เออลากแงงได้คือกันอีก
โอ้มีดำไหมแม่
มาแต่ไสก่อหมอนี่ โอ้ยส่งกับใส่มาเก็บเราห่วงน้ำกันอีก แม่ พ่อ มาแต่น้ำแม่น้ำพ่อ เออ ครับ
เขาเข้าอยู่นี่วินวิน
เอาจัดจัดแจงโลด ลุยซุปโตเห็ดในไหนก็ได้ มือสมังอยู่แล้ว เตงบ่เป็นน้ำซุปโตได้ เก็บอันนี้ได้ยักโตโอ้มีหดปลาตินะ ปู เออโอ้ยปูสิหนีบมือเจ้าแล้ว
เก้านี่
เก้าโอ้เป็นสิหนีบมืออย่าจับเด้อ พี่น้องเอ้ยคิดเห็นแต่ข้าวเจ้าของยังน้อยเป็นจังซี่นะ
มันหลับก็ควรละมอนนะ
นะ <laughs> ข้าวเจ้าของยังน้อยพี่น้องเบิ่งเอาโลด ปลาโตกิโตนี่มีแต่น้ำขี้ต้มเห็ดออกลอกเนี่ย แล้วห่วงยังหำ
นี่หัวกบ
ฮวกกบว่าซั่น
ว้าวว้าว
อ๋อฮวกกบ
นี่
หาอยู่หากินก็เป็นแหละพี่น้องเอ้ย กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนี่เด็กน้อยฝั่งลาวนี่เบิ่งเอานี่ น้ำไห้ทงทงไห้ทงหน้านี่
นี่ชุดบัวบัว นี่ก็
พ่อแม่นายังดำไห้ดำหน้าอยู่เนาะยังบ่ขึ้นแต่หน้านา ให้ลูกมาสอน เก็บสวยกันหำ ซื้อได้ได้ก่อนตัวนี่
มีดำ
ฮะ
มีดำนี่
พุยดำ
มีดำ
หมีดำ หมอดีได้สามีขาว
บักโล บักลี่กะบักลี่กะผมผม
<laughs> ลี่ อือ โตได้สัสื่อในใด นี่โตนี่ นี่โตสื่อในใด
มีดำ
จักปีแหละ
ว่า
ฮะ ห้าปี
ฮะ
อ๋อบ่ฮู้โตได้ใส่จักปี
อันนี้
อืม
สองปี
เก้าปี หมอนี่เด้
โอ้ ไอ้หัวมัน
อ้าว บ่แม่นอ้ายกับน้องบ่ตัวน่ะ เนี่ย หมอวินได้จักปี บ่ฮู้
นี่
เอออิหยังอันน่ะ อ๋อเก็บแล้วหวกงี้ว่าซั่น เก็บเก็บเก็บฮับเก็บ โอ้บักหำนี่โอ้เก็บแมงดาเพราะน้อยพุ่นน่ะ โอ้เก่งอีหลีเฮ้ยมาเก็บซอยอ้าย อ้าปล่อยสลังอ้ายอีกอ้า เธอ ไต่ลังอ้ายเฉยเลย อืมเอาเพชรได้กินเฮ้ย
เนี่ย
บ่
อ๋อกิน
ไปออกกิน เออ
มา
ไปออกกินว่าซั่นมีไห้เดียวนี่ล่ะหวกน่ะ
มายังก็มี
ไห้ใด
ยังก็มีเบิด
ไห้ปลาน่ะ
เนี่ย
เออปลาว่าซั่น
ไปปลาซิวใหญ่
ปลา เป็นยังล้มซะบ่ตัวน่ะ
นี่
เจ็บบ่น่ะ บ่หำ เตะ เนาะเตะอันนั่นน่ะขั้นแยงล้ม <laughs> ปลาปลาซิวใหญ่ก็มี
หลาม
เออ
หลาม
ไหหน้าก็ไหใหญ่โพดโพ โพดโพมโนล่าพี่น้องเอ้ย
ปลา
ผู้ ปลายังหำ บ่ ปลาปลาน่ะปลายัง
นี่ มีตีนอยู่นี่
อื ม
ตีนอยู่นี่ตีนมันอยู่ ตีนละหวกอยู่
มามาสอนคู่มือบ่ฮัม
มัน คว่ำปึ้ง
สอนคู่มือเนาะ
อย่านะลี
นี่เด้นี่ล่ะห่วงนี่ล่ะนี่ตัวนี้นี่นี่ นี่
มันกวดมึงไม่ได้กินใดมันมัน
มันมันแดดแล้วมันก็สิลงเลิกแล้วห่วงมันก็สิลงอยู่น้ำห้องน้ำ ห้องขี้ไถ กุ้งเอานะแม่กุ้ง กุ้ง
นี่ มันกัดมึงแล้วนี่มันกัดมึงแล้วนี่มันกัด
กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ฮัม
อืม
กินเลย
บู
ปู โอ้โหจังฮอดกับปูหมอนี่
หนู
ปูน้อย
อืม
แม่นบอกกินได้บ่
อืม
เออ
เออ อืม
ผู้เถียงอยู่ผู้ย่างลัดมา
อืม มา
แม่ก็ได้จะมาปล่อยให้มาพี่ย่างลัดทงหยัดย่างลัดทางมา พอแล้วบ่ ยาแล้ว อ่ะก็ยาไว้ที่เอาอีกไปยังให้จักบาท
แล้ว
ฮะ
เมื่อย
เมื่อยเลย สอนได้จักบาทแล้วเมื่อยเลย
บัส
ฮะ สามบาทเลย
เออต้องต้องได้ก็ไปไปคนเดียวก็ถึง
เตงคือหากเห็นสองบาทเนี่ยไปสามบาทตอนไหน
อืมบัตรนี้เออมันก็กระโดดนั่นไปปุ่นตอนนี้ไปปุ่น
ใช้ปลาน่ะเฮ้ยจำมาเบิ่งดูปลาน่ะ อะยังอ่ะน่ะ
บ้า
ปลา ปลาแม่ไข่ได้หรอเนาะ
นี่
อู้ปลา ปลาแม่ไข่
กา
อ่า
ยังจับหลังมึงนะโหลยังจับหลังมึงนะโหล
หมอนี่ว่าเก้าปี เก้าปีกะสิเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเด็กน้อย
ยังจับหลังมึงนะโหลยังจับหลัง
เด็กน้อยบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะก็ถูกเวียกถูกงานนำพ่อนำแม่พี่น้องเอ้ยเนาะมันก็สิลั่งแหน่จักหน่อย
ยังจับหลัง
มันก็สิลั่งมันก็เห็นว่างามดา มันก็สิลั่งแล้วแบบว่าเฮาทุกข์เด้ เฮ็ดเวียกบ่ได้อยู่ได้เซาเด็กน้อยซะมันก็สิบ่ค่อยสัตว์จัก
ยังยังหัวมึงเนี่ย
มันก็สิบ่ค่อยสัตว์เท่าใดเนาะ บ่ค่อยใหญ่วูบๆก็คือในเมืองอะนะเด็กน้อยในเมืองบัด โย่ ว่าแต่ในเมืองและบ้านนอกคือกันและผู้ที่ว่าสบายบ่ถูกเวียกถูกงานนำพ่อนำแม่น่ะ
เอ อ
เจ็ดแปดปีนี่โหโย่ ตัวบักใหญ่ได้แปดปีเก้าปีสิบปี ไปไสต่อหาบัดนี้ ได้สุดงามแท้เอ้ยบินมึงดูหะ สุดยังอันนี้ มีฮอดปีก อุลตร้าแมน
เบียก เบียก ยังจับหลังมัน
เปียก
เบียก
มันเปียก อืออืม โอ้ยน่าสิสอนให้เบิ่งอีกจักบาท
จอดอีกนะโหลเลย
เฮ้
กันหลังมันนะอยู่ ลองลองเอ็ดอีกดูโหล
อ
ดูกันหลัง
หมอวิน
ดูมันก็ มีไม่ย้ายบอกเลย
หมอน่ะสิสอนเด้นะหมอว่าสิเปลี่ยน
แวงนั่ง มึงหยอดนะอย่ามึงนะมึงหยอดคนเดียวมึงเด้อ
อ่าหมอน่ะว่าสิเปลี่ยนนะมึงดูเปลี่ยนกับไผ
ไอ้ มึงอย่านะ เอา โอ้ยอย่าเอาออกมา
หมอสิเปลี่ยนกับไผหมอน่ะลองบ่ดู
มึง ดูสอดซอยมึงนี่
แดดๆซะ <coughs>
มา สอนนะสองคน มามาเลย งาน งาน
เอาในแม่หำ ปบเลย
ฟังมาแม่มาทอดแม่
ไปใช้หมอก็สิแล่นนำเขาอีก แล่นนำอ้ายอีก เออ
เล่นสอดเล่น
มันไปเล่นน้ำคลองบ่อะน่ะ
ไม่ออกจากกูแม่
ตามหลังกันไปเล่นน้ำคลองละบ้าน คลองในไหนาอ้า คักอีหลีเฮ้ย คักอีหลี อ้าคือหมุดเอาคักแถวนี้ <laughs> หมุดเอาคักแท้อ่ะ คนน่ะ เออคักเออคักคัก โอ้ โอ้หมุดคักแท้นี่ <laughs>
มึงก็ลงมาเลย
เอา ลงน้ำเขาอีกมาหน่อยๆอ้าเธอ เออ โดดซับกันเนี่ย อืม โอ้ย ทีมโตบึ่มลงโลด
ตมติ๊กตมติ๊กตม บ้านใหญ่มาเลย
โหน
ไอ้แม่นี่
เอ้าหมอน้อยๆนี่ก็ม่วนมาอีก <laughs> เอ้ย โอ้โห คันแม่นไม้ได้เสียบใส่ไหลหำเอ้ย มีไม้ฮะอย่าโดดกันแฮงหลายได ยันมีไม้มีตอกอยู่แท่น
เห็นหมูชูน้ำนี่ โอ้ย ฮะ โอ้ย
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะพูดน่ะ ลีลาโดดหมอก็ดี โอเคเด้อพี่น้องเด้อเก็บภาพไว้ซั่นนี่เนาะ ขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้าเบิ่งมาชมเด้อเขาก็ม่วนซื่นตามประสาเด็กน้อยของเขาแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ไหลไหลมันลงนี่
ไว้พรใหม่คลิปหน้าพุ่นแหละ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคน
โอ้ไปไปกินน้ำน้องเหรอหัวเราะ
ไปแล้วสำบายดีสำบายดีพี่น้องเอ้ย